คำเตือนคลิปนี้อาจจะมีคำหยาบคายเล็กๆน้อยๆไม่เหมาะกับเยาวชนที่อายุต่ำกว่า2 ปี และน้องๆไม่ควรรับชมนะครับ จุ๊บๆต่อด้วย โอเคเริ่มไปเลย วันนี้ครับผมจะมาสร้าง เขาเรียกว่าคนไทยบินได้ คุณต้องใส่ชุดเกราะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวปรับแบบชีวิตคนไทยบินได้เดี๋ยวก็ตาย มานะครับข้อแรกที่ต้องพูดเตรียมก็คือนี่ไม่เอาไฟแช็กไม่เกี่ยวไม่ใช่หรอโอเคครับคุณกัปตันพูดอะไรหน่อย ไม่ ไปเอาได้นี่อุปกรณ์ที่ผมกำลังเตรียม
ตันอัดคลิปเหรอครับ
เออใช่อย่ามากลัวเด้อ นี่นะครับ เตรียมอุปกรณ์กำลังเตรียมอยู่อดทนหน่อยครับ ถ้าใครเบื่อก็รีหน่อย โอเคครับ เตรียมอุปกรณ์ สี่อย่างนี้นะครับ นี่ครับ จึ๊บจึ๊บแบบนี้นะครับ ดู นี่มันนี่ครับจึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่ มาดับ ทำแบบนี้นะครับ ดูนะครับ นี่นี่ก็ไป โอ้ย ที่เรา
พี่ไอเดอะเกมเมอร์
What the fuck โอเคครับทำอันนี้นะครับ แล้วขอทำอันนี้ก่อน
นี่เอา
ครับ
ให้ แค่ง่ายๆครับทำให้มันเป็น
โอเค
สี่เหลี่ยมนะครับ ก็ตรงด้านล่างแล้วก็วางเก็บเข้าไปแล้วก็วางน้ำบล็อกต่างๆวาง TNT ไปนี่ไง
โอเคต้องขอน้ำนะครับ แล้วต่อไปมีฐานมาดอกให้ด้วย เย้โห very good ทำมาแล้วก็เอาวาง
เห็นไหมครับ
redstone นะครับ คอมพิวเตอร์ไม่ใช่ redstone เฉยแต่เอาวางไว้ รอบๆนะครับ
บอกท่านผู้ชมหน่อยที่ผมใช้พลังงาน
0.5.0
แซช 0.4.3 ก็ได้นะครับ
ก็น่าจะใช่นะคุณกัปตัน นี่ครับนี่ทำแบบนี้ครับ เมื่อเราวางมันก็จะลอย มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ วางแบบนี้นะครับเดี๋ยวโชว์ให้ดูเลย นี่วางใส่นะครับ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ต่อไปเนี่ยแบบนี้นะครับ นี่ไม่ต้องซีเรียสครับซีเรียส นี่ครับ เอ้ย นี่ครับ นี่เลยครับ ครับ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
นี่ครับ แล้วก็อันนี้
อะไรเกิด อะไรเกิด
เอ้ย
ไอตัวมาได้แหละ
เราวางทิ้งไว้ในนี้ครับไม่ใช่เออ นี่ครับ
มา
อย่าเพิ่งกดนะครับ ผมเตือนเอาไว้เลย อย่าเพิ่งกด
จะ
นะครับ อย่าเพิ่งกดนะครับ นี่วาง redstone ไว้รอบๆชั้นที่สองนะครับ
ไม่เป็นไร
จำเอาไว้ขึ้นใจเลย
เรา
อาซิพิตัน
มา
โอเคนะครับทำแบบนี้ครับ
เย้
ไอ้นี่ไม่เกี่ยวเย้เย้
ไม่เป็นไรนะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆไอ้นี่ไม่เกี่ยวครับ
มืดจังเลยท่านผู้ชมบอกมืดจัง
พี่น้อยหนูไม่ตัวไม้
โอเคมานะครับ
มืดจังเลยท่านผู้ชมบอก
ใกล้จะเสร็จแล้วครับไหนขอดูจอสิ ก็ไม่ค่อยมืด นี่มาไหมครับ
ต้อง ไม่ได้กินนะ
ทิ้งไว้รอบๆชั้นสองครับ นี่อันนี้เอาวาง redstone ไว้รอบๆ redstone ไว้รอบๆแล้วข้างบนก็เหมือนกันนะครับวาง redstone ไว้รอบๆนี่แล้วก็
ไม่พี่จัง ไม่เอาไอ้ไข่ว่า
เอา obsidian ไว้นี่ด้วยนี่ให้มาด้วยอย่าโมโฟอย่าโฟอย่า แกก็อัดคลิปซูเปอร์วอฟโฟไปแล้วไม่ใช่เหรอใช่อะแกก็คิดถูกนะ
เอาข้าวไปกินบ้านเอาไอ้ไก่ไม่กิน
นี่มานี่นะครับ นะ จะปรับอันนี้ชีวิตครับ
ตัวใหญ่กิน
ท่านผู้ชมนี่มานี่ครับเดี๋ยวผมขอออกแล้วปรับอันนี้อย่าออกนะพี่ตันอย่าออกอย่ากดนะ
ตัวใหญ่เดี๋ยวเราซื้อตัวใหญ่ เฮ้ยเอาตัวใหญ่มา
นี่นะครับ ปรับอันนี้ชีวิตนะ
ขอซื้อข้าวหน่อย
นี่
ข้าวได้
คนไทยบินได้พร้อมตัว
ขอซื้อข้าวหน่อย
คนไทย
ข้าวผัดข้าวอะไรไม่แม่เด็กกินเยอะใช่ไหม
บิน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 ได้ โอ้โห โอ้สูงคือก้อนเมฆแต่
ข้าวก่อนรอก่อน
มันก็จะ นี่ตอนนี้
กิน
ตายก่อน
แล้วค่อยมาดีเด้อ
นี่นะครับแต่ก็จะตาย
กินแล้วนะ
ตกลงมาก็จะตายแล้วครับแต่ก็สามารถไปเก็บของได้ครับมันจะตกลงมาตรงใกล้ๆแล้วขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
เอาก้อนไหนพี่ก้อนเอา